ครับ ผมจะไม่ทวนนะครับเราจะสอบเลย
ครับ
อ้าวใครคนแรก
นะครับ
โอเคมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรียนรู้การชกนะครับ หมัดตรงอัปเปอร์คัตฮุก หลายๆอย่างอาจารย์สอบเลยครับคุณผู้ชม
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เอาขออีกทีขออีกที
เอาแล้ว
อ้าวขออีกที ขอสองชุดติดกัน อ่ะ
เอาละ
อ่ะ
ไม่บอกข้อสอบผมก่อนเลยนะ
ข้อสอบพิเศษครับ โอเค
โอ้
อ่ะ
โหถือว่าทำได้ดีครับคุณผู้ชมครับสองชุดเหมือนกันครับ ต่อไปครับ
ผ่านไปหนึ่งแล้วคนที่สองไปเริ่ม
โอ้โหคังโป้ยสดมากครับวันนี้
ไป โอ้โห สามชุดติดกัน
โอ้โหสามชุดมองหน้าครับงานนี้โอ้จะไหวไหมครับสามชุด
สามชุดติด
สามชุดติดไป หนึ่ง
อาจารย์เห็นทำได้นี่ ให้การบ้านเยอะหน่อยครับ
สองอีกหนึ่งชุด โอเค อ้าวดีมาก
ดูสีหน้าครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับภูมิใจยังไงงั้นแหละครับโอ้โหใช้ได้เลยครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
เมื่อกี้ผ่านไม่ผ่านครับโอ้น่ารอยกาเนี่ยไม่ผ่านเนี่ยเมื่อกี้
กระโดดเชือกผมไม่ถนัดฮะแต่ว่าเรื่องต่อยกระสอบทรายเนี่ยผม
อ๋อแต่นี้ ครับผม
อันดับหนึ่งตำบล
ไม่ค่อยจะคุยเลยครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้สอบกระโดดเชือกไม่ผ่านแต่ว่ากระสอบทรายนี่คิดว่าผ่านแน่นอน
เริ่มอะไรก่อนนะเมื่อกี้เริ่มอะไรก่อน
แยบก่อนครับแยบแยบตรง
แยบก่อน เอาไม่ใช่ตรงก่อนนะ
ไม่ใช่ฮะแยบก่อนอย่ามาหลอกผมครับผม
เออ
แยบ
จริงเหรอครับ
แยบตรงฮุกฮะ
จริงเหรอครับ
แหมอาจารย์ทักหน่อยครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
อ้าวอ้าวอ้าวลองไปเริ่ม
อาจารย์ทักหน่อยนี่งงครับ
แยบตรงฮุกตรงอัพตรงอัพตรงตรงนั่นไง
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ดีครับคุณผู้ชมครับผมว่าใช้ได้ครับงานนี้
แยบตรงฮุกตรงอัพตรงอัพตรงตรง
โอ้โหสี่ชุดติดกัน
แยบตรงฮุกตรงอัพตรงอัพตรงตรงแยบตรงฮุกตรงอัพตรงอัพตรงตรงแยบตรงฮุกตรงอัพตรงอัพตรงตรงแยบตรงฮุกตรงอัพตรงอัพตรงตึงตะตึงตะ
แหม่ใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับจังหวะในการชกนะครับ ถือว่าดีทีเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านด่านนี้เดี๋ยวผมจะให้ หลบหลีกต่อ
หลบหลีก
จะสอนใช่การหลบหลีกการป้องกันตัวเราจะมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่าอย่างเมื่อกี้เราต่อยเขาอย่างเดียวถ้าต่อยสวนเรามาเราจะทำไงบ้างอ้าวยืนครับฝึกการยืนกัน
เอาละครับจังหวะในการเรียนรู้เรื่องการชกเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะต่อไปคือเรื่องการป้องกันตัวเรื่องการหลบหลีกครับคุณผู้ชม
ยืนตั้งการเหมือนเดิม ว่า จะสู้ ซ้ายไปเนี่ย ชกซ้ายเขาชกซ้ายมาเราดึงตัวฉีกออกด้านข้างสเต็ปที่หนึ่งฉีกออกมาด้านข้าง อ่าหลบได้แล้ว แล้วมือเหวี่ยงทิ้งไปปุ๊บอืมแล้วอีกข้างหนึ่งกันไว้นั่นแหละครับดูนะผมชกซ้ายไปเนี่ยก้าวไปปุ๊บปุ๊บนิดเดียว ฉีกออกนิดเดียวปุ๊บปุ๊บแล้วก็ต่อย
แหม่ถ้าเรื่องหลบหลีกนี่
เอาพวกเราลองซ้อมพร้อมกันขยับไว้ขยับไว้ไป
คังโป้ยนี่ถนัดครับ
ฮึบโอ้โหแล้วชกคืนด้วยไปฮึบโอ้โห ไป ฮึบโอ้โห
ทั้งสามคนนี่ถือว่าจังหวะดีนะครับคุณผู้ชมพร้อมเพรียงกันมากเลยครับ
ถ้าต่อย ถ้าต่อยขวามาเราก้าวพร้อมกับมือนี้กันไว้ ปุ๊บ ฮุกหมัดซ้ายอะไร ถ้าด้านบนเขาว่างเราก็ฮุก ถ้าด้านล่างเขามีช่องอยู่เราก็อัปเปอร์คัตได้เอาลองดู เอาบิด
คุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับสามารถเรียนรู้แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ
อัปเปอร์คัต เออและแต่ว่า บิด ฮุก
ดูไปฝึกซ้อมไปได้ครับ
ตั้งไว้ตั้งไว้บิด อัปเปอร์คัตเอ้ยบิดอัปเปอร์คัตตรงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่ใช้ได้ครับ
เอาอีกทีไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละโอ้โหสุดยอด
ไอ้ท่านี้ไม่เท่าไรครับสำหรับจ็อบนี่เสียงนี่กับ acting นี่โอ้โหนี่เกินร้อยมากเลยครับคุณผู้ชม
เอาต่อไปการ wave นะ wave wave นะครับ wave นะคลื่น wave คลื่น
มาดูนะครับลักษณะการ
ขึ้นลงขึ้นลง
wave นะฮะ
การเคลื่อนไหว
หลบหลีกแบบ
ก้าวเท้าอยู่นี้นะครับ
wave นะฮะ
ก้าวเท้าขวามา ตัวตรงนะแล้วก็ย่อลง ใช่อันนี้ป้องกัน หมัด ที่เวลาเขาฮุกมา เราเวฟไปฝั่งซ้ายก่อนนะตั้งการ์ดไว้ครับ ไป ฮึบอ่าขวาไปเอ้ยซ้ายเอ้ยขวาเอ้ย
แม่ จังหวะนี่พร้อมเพรียงกันดีจริงๆเลยครับถือว่าทำงานเป็นทีมได้ดีครับคุณผู้ชม
ไป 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 ไปไป เฮ้ย เอ้ย
แม่คังโป้ยนี่มั่วเลยครับไม่ดูเพื่อนดูอะไรเลยครับงานนี้
ครับต่อไปนะครับฟังคำสั่ง แล้วก็ทำตามเรื่อยๆนะฟังมีสมาธิ แล้วคิดตามทำตามดึงตรงฮุกตรง
งงครับ
ดึงตรงฮุกตรง
งงครับงานนี้อาจารย์บอกว่าดึงตรงแล้วก็ฮุกตรงนะฮะหมายถึงว่าดึงตัวแล้วก็ฮุกตรงนะฮะ
งงไหม อ้าวขยับไว้ขยับไว้ ไปดึงตรงฮุกตรง ดึงตรงฮุกตรงตรงหมัดขวาตรงหมัดขวา ไปปึ๊บดึงตรงฮุกตรงดึงตรงฮุกตรงเว็บตรงฮุกตรง
งงครับงานนี้ error ครับคุณผู้ชมสามคน
เอาแล้วเริ่มคิดแล้ว ไป ดึงตรงฮุกตรงเว็บเว็บตรงฮุกตรงอ้าว
แม่นี่มั่วตัวถั่วเขียวมากเลยครับงานนี้พอเจอโจทย์เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งงงครับงง
ผมจะเริ่มสอบแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแต่จะสั่งไปเรื่อยๆใครผิดปั๊บกาทันที
กาเลย ครับ
เดี๋ยวมาที่กระสอบเลยครับ สี่หมัดดึงตรงฮุกตรงเว็บตรงฮุกตรงอัปคัต
เอาละครับเริ่มทดสอบนะครับ
ดึงตรงฮุกตรงเวฟตรงฮุกตรงอัปเปอร์คัต
โอ้โหมานี่ครับเช็ดก่อนเลย
เรียบร้อยครับ
มั่นใจมากคุณผู้ชมครับแต่ว่าหายไปอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือฮุกตรงนะครับคุณผู้ชม
อ่านมาดิอ่านมาดิ
ดูไหมดูไหมอ่าใส่ยัง
หายฮุกไปอันหนึ่งครับ
ไอ้ใส่
อ่าได้ต้อนรับสมาชิกใหม่อือหือ
อืม อืม
โอ้โหจังหวะนะครับดูนะครับ ในการชกนะครับหายฮุกไปอันหนึ่งครับคุณผู้ชม
อัปคัตตรงตรง ฮุกตรงดึงตรงฮุกตรง
งงครับคุณผู้ชมครับเจอคำสั่งก็อ่อนใจแล้วครับ
อัปคัตดึง
ตรงตรงดึงตรงฮุกตรงฮุกตรง
รู้ตัวเองครับรู้ตัวเองงานนี้
รู้ตัวมา
เดี๋ยวกู้หน้าให้ไม่ต้องห่วง ดูหน้าพี่ไว้
โอ้โหย้ำไม่ดีชัดเจน
หน้าพี่นี่ชัดคนแรก
โอ้โหอ่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสำหรับทันนะครับทันนี่เป็นคนที่ใช้ได้นะครับจังหวะไม่ต้องบอกนะครับถ้าผิดนี่หันมาทันทีนะครับบอกอาจารย์ให้กาผิดได้เลยครับ
ฮุกตรงดึงตรงฮุกตรง
โอ้โห
โอ้โหเขายังไม่สั่งเลยครับคุณผู้ชมเครื่องแรงมากเลยครับงานนี้มาจับตาดูจ็อบให้ดีครับ
เป็นคำสั่งสุดท้ายนะอัปคัตอัปคัตตรงตรง ฮุกฮุกดึงตรงฮุกตรง อ้าวเริ่ม
อัพอัพตรงตรงฮุกฮุกดึงตรงฮุกตรง
โอ้โหจังหวะท่องนะครับ
ไป
อัพอัพตรงตรงฮุกฮุกตรงตรงฮุกตรง
โอ้โหงานนี้
สี่วันแรกต่อยมือเดียวเลยบ้าเปล่า แล้วคำสั่งก็ไม่บอกให้ต่อยมือไหน
แล้วมือก็ไม่กาดด้วยนะปล่อยมือลงมาเลย
มือล่วงไม่ได้
อัปคัตพูดอัปคัตต่อยฮุก
อ้าถูกต้องใช่เออมา
โอ้โห เหมือนจะถูกนะครับเอาความมั่นใจเข้าแลกครับแต่เละเทะครับมั่วตัวถั่วเขียวมากเลยครับสำหรับจ็อบครับ
หน้ามาเตะบอลโลกนี่ไม่ต้องไปเพ้นร้านไหนเลยนะ
มานี่เลยเพ้นได้พิเศษเลย
ครับมาเลยไปเชียร์ได้เลยเนี่ย
เออโอ้โหไป
โอ้โหดูจังหวะครับ แล้วเพื่อนบอกว่ากาดตรงกาดตกชกมือเดียวเละเทะจริงๆนะครับสำหรับจ็อบ แล้วมั่นใจทำเสียงใหญ่ไว้
อ่ะ โอ้ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนดิ
อ้าวอาจารย์โอ้ยฮึบ โอ้โอ้โอ้
ช่วงหน้ามาเรียนรู้กันต่อนะครับสำหรับมวยสากลสมัครเล่นในลักษณะการหลบหลีกและการชกช่วงหน้าอย่าลืมติดตาม